นี่ไอ้จองตัก ยืนทำ
ว่าไง
เบือกอะไรอยู่
ข้าเมื่อย
โอ้ยเมื่อยเหรอนี่ข้ามีคำถาม
ว่า
ผงอะไร มีน้ำใจ
ผงอะไรผงบ้านแกมีน้ำใจผงนี่สิผงวิเศษตาล่มชูชีพผงวิเศษนะแน่นอน ใช่ไหมถูก
ผงวิเศษ
แล้วผงอะไรอ่ะ
ตีแรงไปไหม ผงอะไรมีน้ำใจคำตอบก็คือ ผงเอาแค่เหลาะมาฝาก <laughs> มีน้ำใจเอาเปล่า
ผม เอาแครอท
ผงเอาแค่เหลาะมาฝาก
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยพญาแร้งพญาแร้งทรงฤทธิ์ ผมเอาแครอท